โอ้ เดี๋ยวใครมัน อืม เดี๋ยวเออ อืม อืม มาพี่น้องเอ้ย คนแรกคนแรกของปีนี้ครับนี่ โอ้ย ผมหน้าหน้า ใส่ไปใส่ลงไปนะ มาปากนิดหน่อย พอ เอาปลาแดกใส่ลงไปละ มาโรย เออ เด้อมาเด้อมาเด้อ อึ่งแดกอึ่งแดกโอ้ยมาเด้อเฮ้ยมาเด้อ เดี๋ยวไข่แห้งเลยเอาเขาก่อน ใจเย็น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 มาเด้อพี่น้องเด้ออึ่งไข่อึ่งไข่ ขี่รถไต่เอาทางครับฝนตกบ่แห้งฝนลิ้นฝนลิ้นมาขึ้นไปทางเอาพอได้กินอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ มาใส่มือครับผมมันเป็นออก เออเดี๋ยวไข่มัน อืม โอ้ มันแห้ง เดี๋ยวเออ อืม อืม เดี๋ยว ตัวไหนวะอืม อืมหน่วยน้ำปลาแดกมาหนึ่ง หอมน้ำปลาแดกครับนี่นะครับใบกะเพรา ไอ้ตัวไทย เดี๋ยว เออกินเลย อืม อืมเดี๋ยวหน่อยไข่นี่เดี๋ยวอืม เดี๋ยวหน่อย ไข่เลยไหมเนี่ยเออดีกว่าเออ ครับ อืม เออ เออ งานมันยำทั้งกระดูกเลย อืม มาเลยมาเลย